นะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็มาทำผัดกะเพราเครื่องในนะคะ ซื้อเครื่องในไว้หลายวันแล้วนะคะ เครื่องในไก่นะคะเมย์ก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริกนะคะพริกที่เมย์ตำไว้นะคะ ก็เป็นจินดาเม็ดใหญ่นะคะความเผ็ดก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆค่ะกับกระเทียมนะคะ เราผัดให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ผัดกระเทียมกับพริกขี้หนูจนหอมแล้วนะคะมีข้อนี้นะคะ เครื่องในไก่นะคะ ก็จะมีกึ๋นหัวใจนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะเขาด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็มาหั่นนะคะตามที่เราต้องการนะคะ ผัดลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะผัดกะทิไปก่อนนะคะ เพราะว่า พวกกึ๋นกับหัวใจมันจะสุกช้ากว่าตับนะคะ ตับเราก็จะใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก็จะผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่ถั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดเขาแบบให้กึ๋นสุกก่อนนะคะ ผัดไปเมย์ก็จะเหยาะน้ำกันกระทะแห้งไปด้วยนะคะ เมย์ก็ผัดเคี่ยวกึ๋นกับหัวใจนะคะจนพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ตับลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ตับเราต้องใส่แยกเพราะว่า ตับจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะยังไม่คนนะคะ เดี๋ยวจะเละนะคะ ก็ให้เขาเริ่มสุกแข็งตัวก่อนนะคะ ก็ตับก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะแป๊บเดียวนะคะแล้วก็จะใส่ผักลงไปถั่วนะคะ เพื่อความกรอบนะคะ แล้วก็เขียวน่ารับทานนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะน้ำสุดท้ายนะคะเราก็นำเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้ก่อนที่จะมาทำนะคะ เพื่อนๆค่ะถั่วจะเขียวกรอบน่ารับประทานนะคะ เพื่อนๆค่ะก็เคล็ดลับความอร่อยนะคะนิดๆหน่อยๆของเมย์นะคะเมย์ก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าชอบที่บ้านชอบทานน้ำขลุกขลิกนะคะ กะเพราแบบมีน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะน่าจะแห้งแห้งไปนะคะ เมย์ก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสเลย แล้วเดี๋ยวค่อยชิมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ มันหอยนะคะ จะใส่ไม่เยอะนะคะ ไม่ชอบมันนะคะ <coughs> เมย์ก็จะตัดโดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะการโดนะคะ ก็ใครชอบหวานก็ใส่เยอะได้นะเมย์ใส่ตัดโดนิดนึงนะคะ <coughs> โอ้ย ต้องไปแอบฉุนนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์เป็นภูมิแพ้นะได้กินอะไร ก็ ผงนัว ใครชอบก็ใส่ไปได้นะคะเมย์ไม่ได้ใส่ใส่รสดีไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ผัดให้ถั่วสุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ จะมาชิมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวผักจะเละนะคะ เราชอบทานกรอบๆนะคะ เมย์ก็ว่ารสชาติโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ว่าเค็มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเค็มมากไป เพราะว่าที่บ้านไม่ชอบทานอะไรเค็มมากนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนี่นะคะ ใบกะเพรานะคะเพื่อนๆค่ะล้างทำความสะอาดไปแล้ว วันนี้ได้ใบกะเพราใบใหญ่มากเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะปิดเตาเลยนะคะ เพราะว่า กะเพราเนาะแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวถั่ว จะไม่กรอบนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เองนะคะเราก็จะได้ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะแซ่บๆไว้ทานกันแล้วนะคะวันนี้ของบ้านเมย์นะคะ เราก็จะมี เหมือนกับผัดผักกาดนะคะ <laughs> ซื้อมาจากตลาดหลายหัวเลยนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ตลาดใหญ่ผักกาดขาว3หัว20 บาทนะคะ ซื้อบ้านเมย์หัวเดียวก็20แล้วนะคะ ก็บ้านเมย์ชอบทานนะคะพวกผักสดนะคะ ก็จะตุนผักไว้เต็มตู้เย็นเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่ถั่วนะคะนี่นะคะ ถั่วก็จะกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะกรอบแล้วก็สีสันก็จะเขียวน่ารับทานนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆกรอบอร่อยนะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ